อยากถามว่าเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเราใช้ยานี้ประจำจะมีผลเสียอะไรไหมครับ ในวันข้างหน้า มันจะเป็นยาประเภทชะลอการหลั่งค่ะคุณหมอให้ให้อึดให้ทน
อ่า
อะไรแบบนั้นนะคะแบบให้มีอะไรได้มาราธอนมีทั้งแบบกินและแบบทาเจ้าตัวเขาเนี่ยใช้แล้วก็เลยถามว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีผลอะไรในวันอนาคตข้างหน้าไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วอ่ะอย่างที่บอกเรื่องปัญหาเรื่องการหลั่งอะค่ะจริงๆมันมีเทคนิควิธีบางอย่างที่สามารถฝึกเองได้ก่อนนะพี่ต่างเหมือนที่
ค่ะ
อาจารย์วิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านนี้หลายๆท่านเนี่ยก็เคยมาให้ความรู้แล้วเราก็จะบอกกันอยู่เสมอว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการหลั่งหรือว่าสงสัยว่าหลั่งเร็วเนี่ยหรือว่าอยากอึดขึ้นจริงๆก็ไปเปิดค้นในแบบ
อืม
YouTube ของหรือว่า Facebook churakchurosหาได้นะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆมันมีวิธีที่เราสามารถจะเหมือนฝึกหรือว่าเทคนิคที่สามารถทำได้ก่อนโดยที่ไม่ต้องไปใช้ยาไม่ว่าจะเป็นยาทาหรือว่ายากินเนาะ
อืม
นี่ถ้าเกิดว่าเออเราลองแล้วแล้วก็อ่ะมันยังไม่สำฤทธิ์ผลจริงๆการใช้ยามันก็จะมียาที่เขาทำออกมาเพื่อสำหรับรักษาอาการนี้โดยเฉพาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ภายใต้ดุลพินิจของแพทย์ว่าอ่ะกรณีนี้เนี่ยสมควรหรือว่าเหมาะที่จะใช้ยาตัวนั้นตัวนี้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เอ่อเวลามีปัญหาเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าเราลองวิธีธรรมชาติแล้วฝึกเทคนิคต่างๆแล้วเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จจริงๆก่อนที่จะไปซื้อยาตามที่มันมีขายออนไลน์แบบมาแบบลองใช้เองเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษาคุณหมอก่อนดีกว่าเพราะว่าอาการหลั่งเร็วหรือว่าความไม่อึดบางทีมันอาจจะมีโรคอย่างอื่นที่มันเป็นสาเหตุอยู่แล้วก็ถ้าเราไปแก้ที่ปลายเหตุเดียวนึกออกไหมเหมือนเวลาเราปวดศีรษะแล้วเราเลือกที่จะใช้ยาแก้ปวดทานเพื่อให้หายปวดศีรษะอย่างเดียวเนี่ยบางทีพอมันใช้บ่อยๆบ่อยๆเนี่ยตัวสาเหตุที่ทำให้เราปวดศีรษะมันไม่ได้รับการรักษาก็ทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็เรื้อรังหรือว่าไปส่งผลให้มันมีปัญหาด้านอื่นก็สุดท้ายก็ต้องไปหาคุณหมออยู่ดีนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อหมอว่าถ้าลองใช้เป็นครั้งคราวเหมือนแบบวันนั้นอาจจะอยากอึดเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยโรคประจำตัวอะไรก็ไม่มีคงไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าจะใช้แบบเป็นประจำแบบตลอดต่อเนื่องไปหลายๆปีเนี่ยก็ไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องแบบนี้นี่จะได้หาสาเหตุแล้วก็จะได้รักษาให้มันตรงจุดนะคะ
อืม ค่ะอะ ยังไงฝากด้วยโดยเฉพาะยาที่ซื้อจากออนไลน์เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นยาที่ได้
เออ
คุณภาพหรือเปล่าด้วยอันนี้ก็น่าห่วงเหมือนกันนะคะ
ก็มีวิธีเช็คนะคะพี่ต่างจริงวิธีเช็คคร่าวๆจริงๆเข้าไปในเว็บไซต์ของอย.ได้เนาะ
ค่ะ อืม
ก็ไปเช็คได้เลยเนาะมันจะเป็น เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ถ้าหมอจะไม่ผิด ดอท จี โอ ดอท ที เอชอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปเช็คในเว็บไซต์อย.ได้เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเขาก็จะมีทำเป็นแอปพลิเคชันให้เช็คง่ายขึ้นก็สามารถไปค้นดูว่าเลขอย.ที่เขาจดเนี่ยแจ้งอ่ะมันมันตรงกันไหมมันขึ้นมาไหมแล้วก็จริงๆเนี่ยอย.เดี๋ยวนี้เขาพยายามทำงานให้มัน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่าทันเวลาทันสมัยมากขึ้น
อืม
เขาก็จะมีตัว blacklist ด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่มันขึ้นบัญชีดำอยู่ว่ามันใส่สารอย่างอื่น ที่มันไม่ควรจะอยู่เนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
ค่ะ
นั้นเบื้องต้นบางทีเวลาจะซื้อออนไลน์ ถ้าเราไม่ทราบแหล่งแล้วก็ เป็นยาหิ้วอะไรอย่างเงี้ย ยาหิ้วเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเลยเนาะ
อืม
เพราะว่ามันไม่สามารถจะแบบสืบค้นหรือว่าตรวจได้ว่ามันของแท้แน่นอนหรือเปล่า บางทีแบบกล่องมันของแท้แต่สอดไส้ยาแบบ
อืม
จากที่อื่นมาหรือไม่ใช่ตัวยาที่มันแจ้งอยู่บนกล่องเนี่ย ก็ทำให้มันมีผลต่อสุขภาพของร่างกายได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นยาที่มันขึ้นทะเบียนในไทยแล้วมันมีเลขอย.ที่เขาผ่านมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถไปสืบค้นได้แล้วมันก็จะได้รู้ด้วยว่าไอ้ตัวยาที่เขาขึ้นจดแจ้งอันเนี้ยมันตรงกับในทะเบียนอย.ไหม
อืม
บางคนก็ทำเป็นเลขอย.ปลอมๆขึ้นมา ก็คือแบบเลขที่โรงงานหรือว่าเลขที่มันแบบจดขึ้นทะเบียนมันไม่ตรงกันอะไรเงี้ย ก็จะได้รู้เท่าทันก่อนที่จะไปซื้ออะไรออนไลน์มากินสุ่มสี่สุ่มห้าค่ะ
รักคืออะไร